เปลี่ยนอารมณ์นะคุณผู้ชมมาดูศึกแห่งศักดิ์ศรีนะครับฝั่งหนึ่งเป็นนักมวยอีกฝั่งหนึ่งเป็นแก๊งหนุ่มโรงงาน
ค่ะ
นะเจอกัน4-6คุณผู้ชมซัดกันนัวเลยคุณผู้ชมลองดูภาพครับ เที่ยงคืนครึ่งนะครับ12 มีนาคมที่ผ่านมาเหตุทะเลาะวิวาทกันระหว่างกลุ่มนักมวยที่มากัน4คนนี่อ้ายมา4คน
ค่ะ
นะกับแก๊งหนุ่มโรงงานครับมากัน6คนตีกันในตลาดนะครับที่บางบัวทองนนทบุรีสุดท้ายงานนี้ครับทางฝั่งนักมวยเนี่ยมีโดนแทงไปเจ็บไปคนหนึ่งชื่อนายวันชนะอายุ21ตะกี้เราชี้ให้เห็นแล้วนะมีป้ายชื่ออยู่นะครับโดนแทงเข้าไปที่สะโพกซ้าย1แผลสะโพกขวา1แผลเย็บไป6เข็มส่วนทางฝั่งหนุ่มโรงงานเนี่ยโดนชกสลบไป1คนนะก็หลังเกิดเหตุเนี่ยครับทางฝั่งนักมวยก็เข้าแจ้งความดำเนินคดีกับฝั่งคู่กรณีแล้วนะครับทางนักมวยผู้บาดเจ็บเนี่ยบอกว่าฝั่งผมเนี่ยนะก็นั่งกินกันตามปกติเลยแล้วอยู่ๆกลุ่มทางฝั่งนู้นน่ะคู่กรณีเนี่ยก็เริ่มมาพูดจาหาเรื่องให้ของลับนะก็พูดจาท้าทายกันแหละนะฮะแล้วไม่รู้ตอนไหนอ่ะเขาฉวยโอกาสตอนเผลอ แทงทางฝั่งผมเนี่ยเข้าข้างหลังนะครับตนเองก็เลยต่อยสวนไป1ครั้งจนเขาเนี่ยล้มสลบไปจากนั้นก็มันชุลมุนกันตามเหตุการณ์ที่เราได้ชมไปเนี่ยนะครับ แล้วก็แยกย้ายกันหลบหนีส่วนสาเหตุเนี่ยไม่ได้มีเรื่องมีปัญหาอะไรกันมาก่อนด้วยนะ ก็อาจจะเกิดจากความเมาด้วยครับฟังเสียงครับ
เหมือนเขาไม่พอใจแล้วเรื่องอะไรก็ไม่รู้ครับ ใช่เหมือนเขาจ้องจะหาเรื่องอะไรเงี้ย แบบเหมือนแบบเจ้าถิ่นอะไรมาเนี้ยครับใช่
แล้วก่อนหน้านี้เคยมีปัญหากับกลุ่มนี้ไหม
ไม่เคยครับ
เคยเจอกันมาก่อนปะ
ไม่เคย
เพิ่งเคยเจอครั้งแรกเลยเหรอ
ใช่
แล้วใครมาหาเรื่องใครก่อนวันนั้น
วันนั้นเขาหาเรื่องผมก่อนครับ
นี่นะครับทางฝั่งรุ่นพี่นะครับเป็นนักมวยเหมือนกันเป็นรุ่นพี่ผู้บาดเจ็บนะครับบอกว่าปกติก็นั่งกินดื่มตรงนี้เกือบทุกวันไม่เคยมีเรื่องกับใครนะครับแล้วก็ไม่รู้จักคู่กรณีมาก่อนไม่แน่ใจว่าเขาอยากจะมาลองวัดกับพวกผมหรือเปล่านะครับ ทีนี้ครับมีทางผู้จัดการค่ายมวยครับที่ก็ทราบเรื่องนะครับนะก็ ต้องดูแลนะนักมวยในสังกัดของเขานะครับบอกว่าเบื้องต้นทางค่ายมวยก็ทำโทษกลุ่มนักมวยตามกฎไปแล้วเพราะว่าถือว่า คือปกติต้องกลับเข้าไปในค่ายเนี่ยไปเก็บตัวเนี่ยนะ ตั้งแต่3 ทุ่ม
ค่ะ
แต่เที่ยงคืนกว่าคุณยังตีกันอยู่ข้างนอกอยู่เลยอ่ะ
อืม
ถือว่ากลับมาเกินเวลาที่กำหนดนะครับละเมิดกฎทางค่ายส่วนเรื่องทำร้ายร่างกายก็ปล่อยไปตามคดีครับฟังเสียงครับ
ผมก็ ทำโทษของผมแล้วล่ะในส่วนของผม
แล้วส่วนเรื่องของคดีความ
ก็ตามกฎหมายเลยผมไม่ยอมความให้อยู่แล้ว
ไปแจ้งความเนี่ยครับ
เด็กไปแจ้งมาหมดแล้ว
มีอะไรจะฝากถึงคู่กรณีไหมครับพี่
ก็ เมาเหล้าก็ระงับสติอารมณ์ด้วย ถ้าเราไม่มีตังค์ไงอย่าไปมีเรื่องเลย
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ